มันก็จะกลายเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่คล้ายคลึงกับทะเลจีนใต้ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับมันเต็มไปด้วยทรัพยากรนะที่เกี่ยวข้องกับพวกน้ำมัน หรือว่าก๊าซธรรมชาติ รวมถึงเป็นเส้นทางการค้าทางทะเลพื้นที่ใหม่ รัสเซียกับจีนเนี่ยก็เริ่มที่จะมีบทบาทมากขึ้นนะครับในภูมิภาคอาร์กติก ในขณะเดียวกันนะฮะ สหรัฐอเมริกาและก็นาโต้เองเนี่ยก็ต้องการจะเข้ามาขยายอิทธิพลนะครับในแถบของอาร์กติก แต่ว่าในเรื่องนี้ดูเหมือนว่ารัสเซียเขาไม่ยอมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมแจ็คสไนเปอร์ครับ วันนี้ก็มีประเด็นข่าวร้อนแรงครับ เกิดขึ้นทางเหนือของรัสเซีย ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนะ ถ้าหากว่าจะนำมาเปรียบเทียบกับทะเลจีนใต้ ที่จีนนั้นมีการกล่าวอ้างกรรมสิทธิ์นะครับ ในขอบเขตที่มันเป็นวงกว้างมากเกิน ในเส้นปะ 9 เส้น ก็เลยทำให้ต้องไปเกิดการพิพาทกันครับ ต่อดินแดนกับประเทศเพื่อนบ้านหลายๆแห่ง แต่ว่ามาในงวดนี้ครับก็ถึงคราวรัสเซียบ้างแล้วครับ โดยเฉพาะดินแดนทางเหนือนะครับ ก็มีการปรากฏว่าเรือพิฆาตของรัสเซียนะครับได้ทำการลั่นกระสุน หรือว่าอาวุธอะไรบางอย่างนะครับที่สามารถส่งผลกระทบโดยตรงต่อเรือประมงนอร์เวย์ มันก็เลยทำให้เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็เลยเป็นเหตุการณ์ความไม่ลงรอยกันระหว่างทั้งสองประเทศนี้ครับ ทีนี้รายงานดังกล่าวเนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับในกรณีที่เรือพิฆาตลำหนึ่งของรัสเซียที่มีชื่อว่า Admiral Levchenko ครับ มีการเปิดฉากยิงกระสุนอะไรบางอย่างนะครับ เพื่อเป็นการบังคับให้เรือประมงของนอร์เวย์เนี่ยนะฮะออกจากน่านน้ำสากล ในระหว่างฝึกซ้อมทางทะเลครั้งใหญ่ที่สุด เป็นครั้งประวัติศาสตร์สำหรับกองทัพรัสเซีย ทีนี้เรือรบของรัสเซียนะครับได้ทำการยิงปืนนะครับขู่เรือประมงนอร์เวย์ในมหาสมุทรอาร์กติก ในช่วงเดือนนี้ครับ ทีนี้รายงานดังกล่าวเนี่ยก็มาจากกัปตันเรือพิฆาต Admiral Levchenko ก็เป็นเรือชั้นอุนดาลอย รัสเซียนั้นได้มีการนำเรือชั้นนี้นะครับเปิดปฏิบัติการเข้าร่วมซ้อมรบบริเวณนอกชายฝั่งนอร์เวย์ ซึ่งก็มองว่า พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยนะครับมันเป็นยุทธศาสตร์สำคัญ ระหว่าง รัสเซียกับนาโต เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็เกิดขึ้นนะครับตั้งแต่ในช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับก็พบว่ามันมีเรือประมงชาวนอร์เวย์ครับ เป็นเรือที่มีขนาดความยาว 49 ฟุต ก็ได้มีการทำการประมงนะครับการหาปลานี่แหละ ในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษของนอร์เวย์หรือที่เราเรียกว่าเขต EEZ ครับทางเหนือของเมืองวาโดในทะเลบาเรนต์ นอกชายฝั่งทางตอนเหนือของประเทศนอร์เวย์ เรือพิฆาตของรัสเซียครับได้ทำการส่งวิทยุสื่อสารติดต่อกับเรือประมงที่กำลังหาปลาอยู่ในเขตพื้นที่ดังกล่าว เรือพิฆาตนั้นต้องการจะเตือนเรือประมงของชาวนอร์เวย์นะครับบอกว่าให้ออกจากพื้นที่ดังกล่าวไป กัปตันเรือพิฆาตครับได้มีการส่งสัญญาณวิทยุแบบซ้ำๆบอกว่าให้เรือประมงล่าถอย แต่ปรากฏว่าไม่ได้เป็นเช่นนั้นครับ เรือประมงเนี่ยก็ยังคงจอดอยู่นิ่งๆ เพราะเขามองว่ามันเป็นน่านน้ำสากลยังไม่พอครับ แถมมันเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษจำเพาะของนอร์เวย์ด้วย ก็เลยไม่ได้มีการปฏิบัติตามคำขอร้องที่มาจากกัปตันเรือพิฆาตในฝั่งรัสเซีย แต่ว่ากัปตันเรือเนี่ยให้เหตุผลว่าทำไมครับเรือประมงเนี่ยจะต้องออกจากพื้นที่ดังกล่าวไป กัปตันเรือเนี่ยพยายามอธิบายว่าพวกเขาเนี่ยกำลังเปิดบริการซ้อมรบด้วยกระสุนจริง แล้วก็หวั่นเกรงเรื่องของความปลอดภัย คือกระสุนเนี่ยอาจจะพลาดนะครับตกใส่เรือประมงของนอร์เวย์ก็ได้ แต่กัปตันเรือประมงชาวนอร์เวย์ครับปฏิเสธครับไม่สนใจอยู่นิ่งๆ ทีนี้เหตุการณ์ที่มันปรากฏก็คือว่า เรือพิฆาตของรัสเซียนะครับแล่นมาด้วยอัตราความเร็วอย่างเต็มที่นะครับพุ่งตรงมายังเรือประมงลำนี้ครับห่างจากเรือประมงเพียงแค่200 เมตร แล้วก็มีการเปิดเสียงแตรนะครับดังสนั่นหวั่นไหวหมดเป็นเวลากว่า 15 วินาที ซึ่งเขาก็ดูแล้วว่าเรือพิฆาตของรัสเซียเนี่ยกำลังคุกคามพวกเขาอยู่ ในเวลาต่อมาครับเรือพิฆาตเนี่ยได้ทำการลั่นกระสุนอะไรบางอย่างครับ ทำให้เกิดอาการตูมสนั่นนะครับกัปตันเรือเนี่ยได้รับแรงกระเพื่อมที่มาจาก การระเบิด ไม่ว่าจะเป็นกระสุนหรือว่าเอฟเฟกต์อาวุธอะไรก็ตามแต่ที่มาจากเรือพิฆาตของรัสเซียมันสนั่นทั้งเรือไปหมด แต่ว่าเรือประมงเนี่ยไม่ได้มีการถูกโจมตี แต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่า เรือพิฆาตของรัสเซียนั้นมีการใช้กระสุนจริงหรือกระสุนปลอม แต่ว่าสิ่งที่ลูกเรือประมงเนี่ยเขาประเมินได้ก็คือว่ามันมีเหมือนวัตถุอะไรบางอย่างครับ ตกลงใกล้กับพื้นที่เรือของเขาจนเกิดเป็นแรงสั่นสะเทือนขึ้นมา ทีนี้เรือพิฆาตของรัสเซียนะครับมันก็จะมีการติดตั้งปืนใหญ่ ขนาด 100 มม. 2 กระบอกนะครับก็เป็นแบบ AK 100 แล้วก็ยังมีการติดตั้งปืนกลแบบแกริงกัน AK 630M ขนาด 30 มม. 4 กระบอก แล้วก็ยังมีพวกปืนระบบป้องกันภัยอากาศในระยะประชิด แล้วก็ยังมีพวกระบบขีปนาวุธต่อต้านเรือดำน้ำแล้วก็ยังมีเครื่องยิงลูกจรวดต่อต้านเรือดำน้ำ RBU 6000 แต่ก็ยังไม่รู้ว่าอาวุธตัวไหนนะที่มีการปล่อยเข้ามาจนทำให้เรือประมงเนี่ยเกิดอาการตกใจ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่มันเกิดเสียงดังตูมสนั่นขึ้นมาแล้วครับ มันก็เลยทำให้ กัปตันเรือเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้ว ต้องทำการเคลื่อนย้ายเรือแล้วก็ดูว่ารัสเซียเนี่ยน่าจะเอาจริงฮะ พวกเขาจึงได้ทำการนำเรือประมงเนี่ยกลับสู่ชายฝั่งนอร์เวย์ แล้วก็ในช่วงเวลานั้นครับหน่วยงานชายฝั่งของนอร์เวย์เนี่ยก็มีส่วนเอี่ยวนะในการสนทนาทางวิทยุกับเรือทั้งสองลำ แต่ก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่ามันมีการยิงปืนเตือนหรือไม่ แต่ว่าเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับมันเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพเรือรัสเซียกับกองทัพเรือจีนครับมีการเข้ามาฝึกซ้อมรบกันครั้งใหญ่ แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับพื้นที่การซ้อมรบดังกล่าวเนี่ยฝั่งรัสเซียครับได้มีการประกาศเอาไว้ล่วงหน้าแล้วว่าพื้นที่ตรงนี้ครับพวกเขาเนี่ยจะมีการเข้ามาซ้อมรบด้วยกระสุนจริง และมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกอะไรนะครับเพราะว่ารัสเซียเนี่ยมักจะมีการใช้น่านน้ำตรงนี้ครับซ้อมรบกันเป็นประจำแต่ที่มันแปลกก็คือว่าเรือประมงเนี่ยนะครับ มีการตั้งคำถามกับตัวเองว่า พื้นที่ตรงนี้นะครับมันก็เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษจำเพาะแล้วก็อยู่ในน่านน้ำสากลทีนี้การซ้อมรบเนี่ยนะฮะก็ควรที่จะมีการซ้อมรบไป ส่วนการที่เขาจะหาปลาเนี่ยเขาก็ต้องหาปลาเพราะไม่เช่นนั้นแล้วครับมันจะสูญเสียรายได้แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับเรือประมงลำนี้ครับเขาก็มีการออกมาพูดถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่รู้นะว่ารัสเซียจะมีการเข้ามาซ้อมรบและเขานั้นก็ไม่ได้รับการแจ้งเตือนที่มาจากเจ้าหน้าที่ในฝั่งของนอร์เวย์ด้วยซ้ำไปทีนี้เรือ Admiral Levchenko นั้นก็มีการเข้ามาซ้อมรบนะครับเรียกได้ว่าซ้อมรบกันมาอย่างช้านานแล้วแต่ว่าการซ้อมรบครั้งนี้ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วครับในรอบ30 ปีรัสเซียได้มีการส่งเรือรบมากกว่า400 ลำครับเครื่องบิน120 ลำแล้วก็มีจีนเนี่ยเข้ามาเอี่ยวร่วมด้วยครับการซ้อมรบดังกล่าวเนี่ยก็เกิดขึ้นใกล้กับนอร์เวย์มากขึ้นนะครับแล้วก็มีการใช้กระสุนจริงอย่างมากขึ้น ก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่รัสเซียนั้นมีการเปิดฉากบุกยูเครน แล้วเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับมันก็เกิดขึ้นเพียงแค่1 เดือนนะ หลังจากที่กองทัพอากาศทางยุทธศาสตร์แห่งหนึ่งของนอร์เวย์นะตกเป็นเป้า การก่อวินาศกรรมที่เกี่ยวข้องกับสายเคเบิลสื่อสาร มันก็เลยส่งผลทำให้ฐานทัพอากาศอีเวเนสทางเหนือของนอร์เวย์ครับ ต้องได้รับผลกระทบในครั้งนั้นไป และนอร์เวย์เนี่ยก็มีการกล่าวโทษรัสเซียอย่างแน่นอนว่าต้องเป็นฝีมือของรัสเซีย เราจะเรียกว่านี่เป็นเหมือนสงคราม hybrid war ครับหรือว่าเป็นสงครามลูกผสมระหว่างทั้งสองฝ่าย รัสเซียเนี่ยก็ต้องการยืนยันว่าพื้นที่แถบนี้นะฮะมันก็เป็นพื้นที่ที่พวกเขาเนี่ยยังคงมีอิทธิพลอยู่ ในขณะที่นาโต้เนี่ยก็กำลังเข้ามาเผชิญหน้ากับเรื่องนี้เช่นเดียวกัน หากว่าย้อนไปครับเมื่อประมาณสักปี 2018 มีการเปิดปฏิบัติการทางด้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์โจมตีสถานีเรดาร์ลับทางเหนือของประเทศนอร์เวย์ จนทำให้พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเกิดอาการสับสนครับ โทรศัพท์ก็ไม่สามารถใช้งานได้ระบบ GPS ก็หยุดนิ่งไป กองทัพสหรัฐได้ตระหนักถึงบทบาทตรงนี้ดีครับพวกเขาเนี่ยก็มักจะมีการอ้างสิทธิ์ครับโดยมีการส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ ก็มาจอดหรือแม้แต่การบินเพื่อมาปฏิบัติภารกิจแถวตอนเหนือเหมือนกันเพื่อเป็นการอ้างสิทธิ์หรือว่าต้องการจะมาสำแดงแสนยานุภาพทางการทหารให้รัสเซียเป็นที่ประจักษ์